ดูเมล็ดแต่พี่น้องดูต้นเมล็ดดูใบมันละ ไหม้มันละ ไหม้หมดละ มันได้ฝนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตกพอได้ชุ่มชื่นนะพี่น้อง โอ้โหนี่รู้สึกมันดีขึ้น แต่ไอ้ที่แย่ๆที่สุดของผมก็คือ อันนี้ ก็ยัง ยังไหม้อยู่นะกระท้อนนะพี่น้องกระท้อน อะไรที่มันแน่นอนมันไม่แน่นอนไอ้ที่แน่นอน มันกลับไม่แน่นอนนะพี่น้อง ยิ่งไอ้เจ้านี้ด้วยโอ้โหงามดีจะตายถ้าพี่น้องไปเห็นคลิปแรกๆที่ผมเอามาลงนะ งามปึ๊ดเลยโหมันไหม้ยันยอดเลยละพี่น้อง ไหม้ยันยอดเลยนะพี่น้อง น่าจะไม่ แต่ก็ดูแล้วมันก็น่าจะรอดแต่ว่า โหแต่ว่าสะบักสะบอมมาก ไม่รู้จะโต หรือเปล่านะพี่น้องดู ไหม้ยันยอดกลางนี้เลยนะพี่น้อง ยอดข้างนี้ก็โอ้โห ดูแล้วลมแรงสะบัดเลยนะพี่น้อง ลมมันมาเหมือนไฟไหม้ไร่อ้อยมาเลยร้อนบึ้ดเลย ไอ้นี่ก็ นี่ก็แตกยอดใหม่แล้วถ้า ฝนมันตกมาช่วงนี้ไปแล้วแล้วมัน ตกไปตลอดมันอาจจะรอดได้นะพี่น้องมันอาจจะรอด นี่ก็กระท้อน กระท้อนห่ออีกลูกอีกต้นหนึ่งนะพี่น้อง ทิ้งใบใหญ่ทิ้งหมดละเหลือแต่ยอดละ ยอดก็ยังเขียวอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง ทิ้งใบอะ เหลือแต่ยอด แต่ตอนนี้มันฝนมันมาแล้วนะพี่น้องพี่น้องดูไป เมื่อวานนี่ก็ตกนะตกไม่แต่ไม่มากแต่ก็ตกได้ชุ่ม คิดว่า น่าจะรอดอยู่นะพี่น้องคิดว่าอย่างนั้นนะ ช่วยกันลุ้นกันแล้วกันพี่น้องช่วยกันลุ้นหน่อย กันลุ้นหน่อย เอาละเอาละดูพี่น้องดูที่ที่ต้นไม้นู่นดิ ดูลมมันพัด ลมมันแรงนะลมมันแรงมันพัด นั่นก็คือ ขยอมลืมนานะพี่น้องขยอมลืมนาขยอมลืมนาไปนู่น ถ้าจะให้ดี เดินท่อน้ำก่อนดีที่สุดนะใครจะทำเกษตรแบบผมนะ เดินระบบน้ำไว้ให้เต็มเลยแล้วค่อยปลูกโอ้โหผมคิดว่าจะปลูกหน้าฝนแล้วปีหน้าผมจะเดินท่อนะ เพราะ งบ <laughs> กำลังปั้นอยู่นะพี่น้องนะ เดินท่อก่อนเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างจากผมนี่เลย ใครอยากทำนะไปศึกษาของผมแล้วผมไลฟ์สดไว้ตั้งแต่ ทำคลิปไว้ตั้งแต่ถางป่าเลยนะพี่น้องถางป่าเลย